การขอสัญชาติไทยมาตรา ยี่สิบสาม คืออะไร การขอสัญชาติไทยตามมาตรา ยี่สิบสาม คือการยื่นขอลงรายการของบุคคลที่เกิดในประเทศไทย โดยบิดาหรือมารดาเป็นคนต่างด้าวหรือเป็นผู้ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายคนเข้าเมือง ใครสามารถขอสัญชาติไทยมาตรา ยี่สิบสาม ได้บ้าง บุคคลที่ถูกถอนสัญชาติไทยหรือไม่ได้รับสัญชาติไทยตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับ สามร้อยสามสิบเจ็ด บุคคลที่เกิดก่อนวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งถูกถอนสัญชาติไทยโดยผลของการประกาศคณะปฏิวัติฉบับ สามร้อยสามสิบเจ็ด บุคคลที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเป็นผู้ไม่ได้สัญชาติไทยโดยการเกิดโดยผลแห่งประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด บุตรที่เกิดจากบุคคลตามข้อข้างบนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เฉพาะบุคคลที่ไม่ได้สัญชาติไทยโดยการเกิด อาศัยอยู่จริงในประเทศไทย มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร มีความประพฤติดีหรือทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมหรือประเทศไทย ขั้นตอนการขอสัญชาติไทยมาตรา ยี่สิบสาม หนึ่ง กรณีเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์ให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองของเด็กเป็นผู้ยื่นคำขอแต่กรณีที่เป็นบุคคลที่อายุเกิน สิบห้า ปีให้ยื่นคำขอด้วยตนเอง สอง ยื่นคำขอลงรายการสัญชาติไทยตามมาตรา ยี่สิบสาม ได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎรหรือมีภูมิลำเนาปัจจุบันพร้อมด้วยหลักฐานที่เกี่ยวข้องได้แก่เอกสารการทะเบียนราษฎรหลักฐานที่แสดงว่าเกิดในประเทศไทยและเอกสารอื่นๆถ้ามีเช่นหลักฐานการศึกษาใบสำคัญถิ่นที่อยู่หรือใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว เป็นต้น สาม เมื่อยื่นคำขอแล้วนายทะเบียนจะตรวจสอบคุณสมบัติว่าครบตามเงื่อนไขหรือไม่โดยจะตรวจสอบจากพยานหลักฐาน สี่ นายทะเบียนตรวจพยานหลักฐานการมีชื่อและรายการบุคคลในทะเบียนราษฎร ห้า สอบปากคำผู้ยื่นคำขอโดยจะปรากฏรายละเอียดเกี่ยวกับบิดามารดาสัญชาติของบิดามารดาสถานที่เกิดจำนวนพี่น้องร่วมบิดามารดาและที่อยู่ปัจจุบัน หก สอบปากคำพยานบุคคลผู้น่าเชื่อถือเพื่อให้การรับรองเรื่องการมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่จริงและเรื่องการมีความประพฤติดีหรือการทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมของผู้ยื่นคำขอ เจ็ด หลังจากนั้นนายทะเบียนจะรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมความเห็นเสนอต่อนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตแล้วแต่กรณี แปด นายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตแล้วแต่กรณีจะพิจารณาและมีคำสั่งดังกรณีต่อไปนี้ กรณีที่หนึ่งอนุมัติและกำหนดเลขประจำตัวประชาชนให้จากนั้นก็จะแจ้งผู้ร้องขอให้มาเพิ่มชื่อและลงรายการสัญชาติไทยในทะเบียนราษฎร กรณีที่สองไม่อนุมัติสำนักทะเบียนจะแจ้งคำสั่งไม่อนุมัติเป็นหนังสือไปยังผู้ร้องขอพร้อมเหตุผลประกอบเพื่อให้ผู้ร้องขอใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์ตามกฎหมายต่อไป ระยะเวลาการดำเนินการประมาณ สามถึงหก เดือน